ตอนนี้ไอ้เฟสทำอะไรนะ
เฟซกำลังฉีกไม้เท้ายายอยู่
เราจัดไม้เท้าไม่ให้ยายใหม่นะครับ เป็นไม้เท้าแบบมันตั้งได้อะลูกแล้วก็ ยายขี้ลืมไม้เท้าไหม
จริง
ตอนนี้ไม้เท้ายายมีไหน อ่านหาย แล้วก็ยายไม่ชอบเปิดไฟครับแล้วก็เดินแบบซุ้มมืดอะลูก ชนนู่นชนนี่เลยไอ้รุ่นนี้มันมีไฟด้วยเอาลองเปิดดู
ล้ำเกิน
ล้ำลองดูสิมันจะ work หรือเปล่า
โอ้แต่กองยักษ์เลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญมันพับได้
มา อู้ เนี่ยครับแรกของจริงเลย
ดู ว้าว ไม่มีไฟหรือเปล่ามันต้องมีแบตหรือเปล่า
อ่ะฮะ นี่แกะเลยนะ
ครับต้องแกะตรงไหน นี่แหละกด ปึ๊บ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 
สวิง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 
ซับซับซับตั้งดิตั้งดิ
โย
ตึบอ้าวเฉยๆตั้ง
สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย
เฉยๆอ้าวลองปล่อยมือดิ อย่างนี้ได้
สามารถทำอย่างนี้ได้
แล้วก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวอ๋อมันเอียงได้ด้วยเหรอ
ยังได้เนี่ย
นี่มันมีพื้นกันลื่นด้วยนะยาย เอายายลองอันนี้ดิแล้วอันนี้มันต้องเอาขึ้นนะ นี่ โอ้แบตไม่มีเหรอเดี๋ยวให้ยายยืนก่อนเอา อ้าวยืน พอดีไหม
พอดีเป๊ะ
พอดีก่อน พอดีก่อน
พอดี เพราะว่าแกนี่จะเอาลงเนี่ยลงเห็นน้อยก็ได้
ห้ามลืมนะ
นวดดิ
ก็คือเราต้องดึงไอ้อันนี้ออกก่อนนี่ดึงอันขาวนี่ก่อนเนี่ยมันเป็น แผ่นรองถ่าน นี่แผ่นรองถ่าน
มา ใส่เข้าไป
มันใช้ถ่านเบอร์อะไรอ่ะ
ถ่านเล็กๆอ่ะ
นี่ มันใช้ LR44 4ก้อนด้วยนะ เอาแล้วเปิดไฟด้วย กดเปิดไฟ เปิดไฟสวิตช์มีบนนี่บนหัวมานี่ นั่น กดลงอย่างเดียว
โห
ไม่มีแรงแล้วยายอ่ะเห็นไหม อ้าวโอ้โห สว่างโคตร นี่แกเดินเมื่อคืนนะไม่เท้าด้วย ไม่ใช่เดินมืดมืด นี่ เบาไหมยาย เบาดีนะห้ามลืมนะ
อุตส่าห์ซื้อให้นะยาย
เอาเราเอาวางเอาตั้งเฉยๆไม่ต้องเอาเซิ่งเอาตั้งเฉยๆเนี่ยมันก็ตึ้งบะก้น เนี่ย โอเค อ้าวไป